พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะแนะนำร้านอร่อย
ปั่นโป
และก็โปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำร้านชื่อว่า Mont Calzone Bangkok ครับตั้งอยู่ที่โครงการฮาบิโตะมอลชั้น 2 ครับผมโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับรับส่วนลดสำหรับค่าอาหารทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 ครับผม
โปรโมชั่นหลักของทางร้านครับ อิ่มอร่อยครับ กับเซตสุดโดนใจครับ จากราคาปกติ 810 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 499 บาทเท่านั้นฮะ ในเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วยพิซซ่าครับ เฟรนช์ฟรายครับ แล้วก็ยังมีสลัดนะฮะ ให้เลือกทั้ง mix สลัด smoked duck หรือว่าซีซ่าสลัดเบคอนอีกด้วยนะครับ ร้านเด็ดจากสิงคโปร์ครับ ที่เปิดมาในไทยกว่า 15 ปีกับรสชาติอาหารอิตาเลียน ที่ใครได้ลองแล้วก็ติดใจ และอาหารไทยครับที่จัดจ้านในย่านนี้เลยนะฮะ มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่เมนูพิซซ่าครับ ที่ทางร้านเนี่ยมีหน้าให้เลือกถึง 30 หน้าด้วยกัน วันนี้ขอแนะนำเป็น Mont Supreme ครับ ประกอบไปด้วยพริกสด 3 สี เบคอน หอมใหญ่ เห็ดมะกอกดำ ผ่านการทำสูตรลับเฉพาะของทางร้านครับ หอมกลมกล่อมลงตัว และทางร้านนะครับมีการทำพิซซ่าแบบคาโซเน่ด้วยนะครับ หรือที่เรียกกันว่าพิซซ่าพับนั่นเอง สามารถเลือกทำได้ทุกหน้าเลยนะฮะ จ่ายเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นเอง ก็จะได้รับประทานพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนแบบแท้ๆ อีกแบบที่ต่างกับพิซซ่าแบบอื่นๆ แน่นอนครับ พาสต้าครับ นอกจากเมนูฮิตตลอดกาล อย่างคาโบนาร่ากับโอริโออาริโอซีฟู้ดแล้วนะฮะ ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดเพสโต้แซลมอนเส้นหนึบกลิ่นโหระพาฝรั่งเบาๆคลุกเคล้ามากับซอสสูตรเด็ดของทางร้าน top มาด้วยแซลมอนชิ้นใหญ่จุใจนั่นเองครับ ปิดท้ายด้วยเมนูอาหารไทยครับ รสชาติจัดจ้านถึงใจ เอาใจคนไทยครับที่มากับต่างชาติครับ แต่อยาก eat เมนูไทยๆวันนี้เนี่ยขอแนะนำเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา ปลากรอบๆทอดมาแบบหอมๆ เจอกับน้ำจิ้มตัวเด็ดฟินสุดๆไปเลย
ไปอุดหนุนกันครับร้าน Mont Calzone Bangkok ครับตั้งอยู่โครงการฮาบิโตะมอลล์ชั้น 2 โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราไปถึงบอกว่ามาจากรายการเรารับส่วนลดค่าอาหารทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ก่อนลาจากไปวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับเล่งหงริวโฮพระราม 2นะครับตั้งอยู่ด้านหน้าของภัตตาคารเล่งหงพระราม 2นะครับรสชาติความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิมครับพร้อมเสิร์ฟนะครับทั้งครัวร้อนครัวเย็นแบบจัดเต็มเลยนะครับให้ขอบคุณที่มาอุดหนุนเราครับผม
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผงสูตร 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยครับแผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ว่า Herbal House_official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พูดคุยกันได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปันโป
Around the world กินเที่ยว Around the world.